สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พยัญชนะไทยหมวดสิ่งของกันค่ะ ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวค่ะ แบ่งเป็นพยัญชนะไทยหมวดสิ่งของ 13 ตัวค่ะ เราไปรู้จักพยัญชนะไทยหมวดสิ่งของอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอขวด จอจาน ฉอฉิ่ง ซอโซ่ ถอถุง ทอธง ฝอฝา พอพาน พอสำเภา รอเรือ ศอศาลา หอหีบ และ ออ่างค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้พยัญชนะไทยหมวดสิ่งของอีก 4 ตัวนะคะ เด็กๆฝึกพูดไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ถอถุง ทอธง ฝอฝา พอพาน เราไปทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูด้วยนะคะ ถอถุง ถอถุง ทอธง ทอธง ฝอฝา ฝอฝา พอพาน พอพาน เราได้รู้จักพยัญชนะไทยไปแล้วทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ต่อไปเราจะไปเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ เกมนี้นะคะ ให้เด็กๆเลือกพยัญชนะ ให้ตรงกับรูปภาพที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ ให้เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ แล้วเลือกคำตอบค่ะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เฉลย ข้อ 1 ถอถุงค่ะ ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้คือภาพพยัญชนะอะไรคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เฉลย ข้อที่ 2 ทอธงค่ะ ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้เป็นพยัญชนะอะไรเอ่ย 1 2 3 เฉลย ข้อ 2 ฝอ ฝาค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ รูปนี้ตรงกับพยัญชนะอะไรเอ่ย ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เฉลย ข้อ 3 พอพานค่ะ เด็กๆได้ทำกิจกรรมเรียนรู้พยัญชนะไทย หมวดสิ่งของกันแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอ หรือรูปภาพส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย